สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ วันนี้ช่องบอยพระบ้านพระเหมาราคาหลักร้อยมาใน อี พี ที่ห้าร้อยสิบสามแล้วนะพี่นะห้าร้อยสิบสามนะครับราคาห้าร้อยบาททุกองค์ทุกชิ้นเลยนะครับ ชมแล้วชอบชิ้นไหนนะครับสนใจองค์ไหนนะฮะสอบถามเข้ามาได้นะครับน้องเบอร์โทรนี้เลยนะครับศูนย์หกหนึ่งสี่สี่ห้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับศูนย์หกหนึ่งสี่สี่ห้าห้าศูนย์ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะพี่นะหรือใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ก็ตามนี้ได้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้แล้วก็สแกนแอดไลน์เข้ามาคุยกันนะฮะ เดี๋ยวมาเริ่มรายการแรกกันเลยนะครับวันนี้นะครับห้าร้อยบาทนะพี่นะห้าร้อยบาททุกองค์ทุกชิ้นเลยนะครับรายการแรกวันนี้ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะพี่นะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันสีเงินสวยๆแบบนี้ครับด้านหน้าปิดทองมาแบบนี้นะฮะ เหรียญหลวงพ่อกันนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับห้าร้อยบาทนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่สองครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะชิ้นนี้นะครับนะเป็นหลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้านะครับสวยๆแบบนี้นะพี่นะมาติดยาขัดแดงมาด้วยนะฮะรายการที่สองนะครับห้าร้อยบาท
พี่ขัดออกแล้วก็ ถ่ายเพิ่มเข้าไปจะได้ไม่เสียเวลา
รายการที่สองนะครับสวยๆแบบนี้นะพี่นะห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สามครับ เป็นเหรียญหล่อนะพี่นะเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อไปนะฮะสีทองสวยๆแบบนี้นะพี่นะรายการที่สามนะครับห้าร้อยบาท รายการที่สามนะพี่นะห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สี่ครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะฮะเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะพระปิดทองมาหนาๆเลยนะครับ รายการที่สี่นะครับห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าครับ เป็นพระกิ่งสีสวยๆแบบนี้นะฮะ พระกิ่งสีทองวัดบวรนะครับสวยๆแบบนี้นะฮะ ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ห้าครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่หกครับ เหรียญหลวงพ่อกลวยนะพี่นะรายการที่หกนะครับ ห้าร้อยบาทนะฮะ รายการที่หกนะครับห้าร้อยบาทนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดครับ เป็นพระกิ่งสีทองแบบนี้นะพี่นะ รายการที่เจ็ดนะครับสวยๆแบบนี้นะพี่นะห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่แปดครับ เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะพี่นะผิวไฟสวยๆเลยนะครับรายการที่แปดครับ ห้าร้อยบาท รายการที่แปดนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับห้าร้อยบาทรายการต่อไปนะครับรายการที่เก้าครับ เป็นรูปหล่อนะฮะชิ้นนี้นะครับเป็นรูปหล่อสมเด็จโตนะครับ สองพันห้าร้อย นะฮะ ด้านล่างมีจานยันสวยๆแบบนี้ครับ รายการที่เก้านะครับห้าร้อยบาทสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบครับ เป็นเหรียญน้ำเต้านะครับ หลวงพ่อน้อยนะพี่นะชิ้นนี้นะครับเหรียญหล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้นะฮะ ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นเหรียญนะฮะชิ้นนี้นะครับเป็นเหรียญไหว้ครูนะฮะ เหรียญไหว้ครูปีหนึ่งสามนะพี่นะ เนื้อทองแดงกระไหลทองสวยๆแบบนี้นะครับเดิมๆเลยนะฮะ สวยๆแบบนี้นะพี่นะรายการที่สิบเอ็ดนะครับห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสองครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะฮะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะชิ้นนี้นะครับเนาะปิดทองมานะครับสวยๆแบบนี้นะฮะห้าร้อยบาท รายการที่สิบสองนะครับ ห้าร้อยบาทนะพี่นะรายการนี้นะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสามครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะฮะ เหรียญกลมหลวงพ่อกลวยนะครับนะชิ้นนี้นะครับมาพร้อมเลี่ยมจับขอบสวยๆแบบนี้นะพี่นะ รายการที่สิบสามนะครับห้าร้อยบาท รายการที่สิบสามนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยอีกหนึ่งชิ้นนะพี่นะชิ้นนี้นะครับมาลายมาด้วยกันเลยนะครับเป็นเหรียญปาตานะฮะหลังหนุมานสวยๆแบบนี้นะพี่นะปีสองหนึ่งนะครับ รายการที่สิบสี่นะพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบห้าครับ เหรียญเสมานะพี่นะชิ้นนี้นะครับนะเหรียญเสมานะฮะด้านหลังบอกว่าเป็นปีมะโรงนะครับ นี่ฮะไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นที่ไหนเนาะเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ รายการที่สิบห้านะครับห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบหกครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่นะปีสองพันห้าร้อยนะครับ สภาพก็ตามที่เห็นเลยนะพี่นะด้านหลังยังเต็มอยู่นะครับเนาะน่าจะเกิดจากการวางไว้ด้านเดียวนะฮะนี่ฮะ เพราะว่าด้านหน้านี่คือ <coughs> ลมดำเริ่มแห้งเริ่มหายแล้วนะพี่นะแต่ด้านหลังลมดำยังติดสวยอยู่นะครับก็เอาไปเป็นเป็นว่าตามภาพนะพี่นะรายการที่สิบหกนะครับห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเจ็ดครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะฮะชิ้นนี้นะครับนะเป็นเหรียญจตุรพิธพรชัยหลวงพ่อกวยนะครับ เหรียญจตุรพิธพรชัยหลวงพ่อกวยนะพี่นะคมๆสวยๆแบบนี้นะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับห้าร้อยบาท รายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับห้าร้อยบาทรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบแปดครับ เป็นพระผงของขวัญนะพี่นะวัดปากน้ำนะฮะชิ้นนี้นะครับเคลือบแล็กเดิมๆแห้งๆแบบนี้นะฮะ รายการที่สิบแปดนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับห้าร้อยบาท ตามนี้เลยนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับห้าร้อยบาทรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเก้าครับ เป็นหลวงพ่อพรหมนะฮะ เป็นหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมนะครับเป็นหลังเตารีดแบบนี้นะฮะ รายการที่สิบเก้านะครับห้าร้อยบาทนะพี่นะรายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะครับ เหรียญพระปฏิมากรนะครับนะนี่ฮะมงคลบพิตรวัดศรีศรีอยุธยานะครับ เป็นเหรียญทองแดงสวยๆแบบนี้นะครับรายการที่ยี่สิบนะครับห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ เป็นเหรียญนะฮะชิ้นนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะครับ เหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะฮะสวยๆแบบนี้เลย รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสองครับ รายการที่ยี่สิบสองนะฮะเหรียญหล่อนะพี่นะชิ้นนี้นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นเหรียญหล่อของหลวงปู่ดูสร้างนะพี่นะลงอ่าเป็นพรหมสีหน้านะครับ ห้าร้อยบาทนะพี่นะรายการนี้นะครับเหรียญรายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมนะพี่นะชิ้นนี้นะฮะ หลวงพ่อเดิมนะฮะรายการที่ยี่สิบสามนะครับห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเสียนโตนะพี่นะเหรียญหลวงปู่ทวดเสียนโตนะครับเหรียญเสมารุ่นแรกเลยนะฮะ รายการที่ยี่สิบสี่นะฮะสวยๆแบบนี้นะพี่นะห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อเงินนะพี่นะเหรียญขวัญถุงนะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะฮะสวยๆแบบนี้นะพี่นะห้าร้อยบาทรายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นพระปิดตานะพี่นะเป็นเนื้อโลหะออกสีดำๆแบบนี้นะครับเนาะผมดูแล้วส่วนตัวผมว่าน่าจะเป็นเนื้อเมกะสิทธิ์นะฮะ ห้าร้อยบาทนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ หลวงพ่อเงินนะพี่นะชิ้นนี้เป็นพิมพ์ขี้ตาลงรักปิดทองมาแบบนี้นะฮะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับห้าร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับห้าร้อยบาทรายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบแปดครับ เป็นพระปิดตานะพี่นะชิ้นนี้นะครับจานเต็มสวยๆแบบนี้เลยนะฮะปิดทองมาด้วยนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเก้าครับ เป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะพี่นะชิ้นนี้นะครับไม่อาเนี่ย พระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับตอกโค้ดสวยๆแบบนี้นะพี่นะ รายการที่ยี่สิบเก้านะครับห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะหลวงปู่ทวดเนื้อขาวๆแบบนี้นะฮะน่าจะเป็นวัดปราสาทนะพี่นะน่าจะเป็นวัดปราสาทนะครับพิมพ์นี้นะผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับได้มาแบบนี้นะพี่เนาะ ปิดทองมาสวยๆแบบนี้ฮะ รายการต่อไปนะพี่นะรายการที่สามสิบเอ็ดครับ หลวงปู่ทวดเบตงนะพี่นะชิ้นนี้นะครับเนาะต่อโค้ดด้านล่างแบบนี้นะฮะ เนื้อดำสวยๆแบบนี้ครับ รายการที่สามสิบเอ็ดนะฮะห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสองครับ เป็นพระปิดตานะฮะชิ้นนี้นะครับนะเป็นพระปิดตา <coughs> วัดอนงนะพี่นะวัดอนงนะฮะ จานยันสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่สามสิบสองนะพี่นะปิดตาสวยๆแบบนี้นะครับห้าร้อยบาทนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสามครับ เหรียญสี่เหลี่ยมนะพี่นะหลวงพ่อพวงนะครับวัดหนองกระโดนนะครับ เป็นเหรียญแบบนี้นะพี่นะเก่าๆสวยๆแบบนี้นะฮะ รายการที่สามสิบสามนะครับห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสี่ครับ เป็นรูปหล่อนะฮะหลวงพ่อเดิมวัดหนองหลวงนะพี่นะชิ้นนี้นะฮะวัดหนองหลวงนะครับแน่นๆแบบนี้เลยนะฮะ รายการที่สามสิบสี่นะครับห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบห้าครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะฮะชิ้นนี้นะครับนะชิ้นสุดท้ายของวันนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อทองสุขด้านหลัง ติดข้างมานะฮะพอกข้างนะครับฝังตะกรุดนะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะฮะพอกข้างฝังตะกรุดนะครับรายการสุดท้ายของวันนี้นะฮะรายการที่สามสิบห้านะครับห้าร้อยบาท ครับก็จบไปแล้วนะ อี พี นี้นะครับ อี พี ที่ห้าร้อยสิบสามนะพี่นะช่อง อี พี ที่ห้าร้อยสิบสามนะครับราคาห้าร้อยบาททุกองค์ทุกชิ้นเลยนะครับดูแล้วชอบสนใจชิ้นไหนองค์ไหนนะครับพูดคุยสอบถามกันได้นะพี่นะผ่านเบอร์โทรนี้นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่ห้าห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่ห้าห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะพี่นะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะครับหรือถ้าใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ก็ตามนี้ได้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้นะพี่นะแล้วก็ทักมาคุยกันนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ